สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักนะคะ ผักที่มีต้นเป็นหนามๆเนาะทุกคน เนี่ยต้นเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ย เขาบอกว่ากินแซ่บกินนัวนะคะ ทุกคนฟ้าก็เลย เขาบอกว่ามันกินเหมือนถั่วนะคะเพื่อนๆฟ้าก็เลยจะมาโอ้ตรงนี้มีเยอะเลยมีตั้งหลายกอนะคะทุกคนฝนก็ตกนะคะมาค่ะมารีบเก็บเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามีหนามเนาะเดี๋ยวฟ้าจะต้องใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะทุกคน เลาะ ออกอย่างนี้นะ โอ้แต่หนาม ทิ่มมือเจ็บค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวฟ้าจะใส่ถุงมือก่อนนะ นี่ค่ะ แล้วเขาบอกว่า อร่อยนะเอาไปลอกอย่างนี้นะคะ ทุกคน เขาบอกว่ากินเหมือนถั่วเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวฟ้าจะลองเอาไป ผัด พริกแกงดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะได้แล้วหนึ่งยอดค่ะเพื่อนๆไปค่ะไปต่อนู่นอีกต้นหนึ่งต้นเบ้อเร่อเลยนี่ นี่ค่ะพอได้สองอันแล้ว นี่ ไปค่ะเพื่อนๆไปต่อ ฝนก็ตกนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ได้ตั้ง4ต้นนะคะทุกคน ฝนก็ตก หวังว่ากล้องฟ้าคงจะ ไม่เป็นอะไรนะคะ โทรศัพท์มือถือ นี่ค่ะเพื่อนๆนู่นไปดูก่อนนู้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเพื่อนๆไป วันนี้ฟ้าเอาถุงแบบนี้มาใส่เนาะ เนี่ยก้อนนี้เบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก้อนนี้ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ยก้อนนี้เบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน เอ๊ะ ทั้งใหญ่ทั้งงามเลยค่ะนี่ก้อนนี้ ตัดสองท่อน คุณนะ นี่ก็งาม รสชาติเหมือนถั่วฝักยาวเห็นเขาบอกงั้นนะคะทุกคน นี่ มาเด้อจ้าเพื่อนๆมาเก็บผักกับฟ้านี่กอนี้ก็ใหญ่ใหญ่ คนแต่ว่าตอนตัดนะเพื่อนๆต้องระวังนะคะเพราะว่า เจ็บหนามนะคะหนามปักมือ ฝนก็ตก คุณเนาะยาวบืดเลยค่ะทุกคนนี่ดู ของแสบเพื่อนว่า ลองดู โอ้โหดูทางนู้นนะเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะทุกคนไปต่อ เดี๋ยวพ่อจะมาเอากอนี้ กอใหญ่ๆนี่ กอนี้จะมีเพี้ยลงนะคะทุกคนนี่มีเพี้ยตัวดำๆแล้วเพี้ยตัวดำๆก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆเราเอากอนี้ นี่ค่ะฟ้าจะเลาะให้ คนดูแบบ ใกล้ๆนะคะทุกคน ตัก แต่ค่อนข้างจะกินลำบากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆ ก็ใหญ่มาก เยอะเลยค่ะนี่ อันนี้ก็งามนะคะทุกคนนี่ กอนี้ก็งามค่ะทุกคนดูนู่น เดี๋ยวเราจะไปลอกที่บ้านนะคะเพื่อนๆไป เก็บก่อนนู้นบรรยากาศนะคะทุกคนวันนี้ก็ฝนตกเด้อจ้า ฝนตก โอ้ยแถบนี้มีแต่ต้นอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเพื่อน เนี่ยดูสิ เนี่ยกอนี้ก็อวบ ทั้งอวบทั้งใหญ่ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยมีใครมาพลุกพล่านนะคะ นู่นไปเก็บทางนู้นอีกนู่นค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นซาวาอัมเซอร์นะคะทุกคน ก็จะกินรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยโอ้โห เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆ ดูกอเขานะ ขากล้องมันก็ตั้งยากนะคะเพื่อนๆก็เลยต้อง จับมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่งแล้วก็ตัดมือหนึ่งเนาะเพราะว่าสถานที่ไม่อำนวยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ว่าก็จะเฉาะเอาอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่า นี่ ตัดเหมือนตัดหวายบ้านเราเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าหวายฝรั่ง นี่โอ้โห แบบว่างามสุดอะทุกคน งามสุดค่ะ งามสุดๆเลย ดูต้นเขานะ อะไรจะงามขนาดนี้ นี่ค่ะ โน่นต้นโน้นอีก เอาแค่นี้พอ เนี่ยกอนี้ค่ะเพื่อนๆนู่นกอนู้น เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะคะคน ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะหยุดตกแล้ว นี่ค่ะ ได้หลายกอแล้วค่ะทุกคน เจ็บเหมือนกันนะคะทุกคนถ้าทิ่ม เนี่ย โอ้มาเด้อทุกคน เก็บผักกับฟ้านะคะเพื่อนๆเก็บผักตอนฝนลิน ฝนก็ลินดีดี ฝนตกทุกวัน มันยาวจนต้องปาดครึ่งเลยนะคะทุกคนเพราะใส่ถุงไม่ได้เนาะ ไปเอากอโน้นอีกค่ะเพื่อนๆกอเบลอเลย นี่ กอนี้ยิ่งใหญ่ กอนี้ได้ตั้งหลายลูกนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็มีแง่ง มีแม่นะคะมีแม่มีลูกนะคะทุกคน แต่ว่าอวบมาก อวบมากทุกคนอวบมาก อวบมาก มากนี่ ดูลำเถอะ เพื่อนๆค่ะ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอ เนี่ยลูกเล็กลูกน้อยเนี่ย กำลังอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็แตกขึ้นมา พาเพื่อนๆผ่าฝนเก็บผัก อุ้ย กำลังอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆกรอบมากเพราะโดนฝน นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปดู เก็บสวะอัมสึนะคะทุกคนหรือว่าผักติ้วฝรั่งนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นผักติ้วฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรกินส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไป จิ้ม กินกับลาบกับอะไรสดๆก็ได้นะคะเพื่อนๆกินกับขนมจีนหรือไม่ ก็เอาไป ต้มปลานะคะเพื่อนๆต้มปลา นี่ นี่ เอาไปทำต้มปลานะคะทุกคนต้มปลาใส่ผักติ้ว ต้มยำเพราะว่าจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆเขาจะออกรสชาติเปรี้ยวๆโอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศเด้อทุกคนนู่นนะ ฝนตกรินมอแมะมอแมะ หวังว่ามือถือฟ้าคงจะไม่เจ๊งนะคะทุกคน โทรศัพท์คงจะไม่เจ๊งโอ้นี่อีกต้นหนึ่งค่ะทุกคน นี่ ต้นนี้หลงไปได้ยังไงหาไม่ มองไม่เห็นค่ะเมื่อกี้ ก็ต้องตัดแบบระมัดระวังนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่า หนาม จับตรงไหนแทงตรงนั้น ก็จะมีบอนฝรั่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูว่าหน้าตาบอนฝรั่งเป็นไง นี่นะคะหน้าตาบอนฝรั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะเอาอันนี้ไปแกงกันนะก้านแต่อันนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะทุกคนจะมีกอใหญ่กว่านี้อีกเยอะนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะบอนฝรั่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยกอก็จะใหญ่ มีเดินถ้าฟ้าเดินเข้าไปข้างในนู่นนะคะทุกคนจะกอใหญ่กว่านี้อีกนะคะแต่ฟ้ายังไม่กล้าตัดเอามาทำอะไรกินนะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นอีก พืชอีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคนแต่ฟ้าไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะคะทุกคนเนี่ย นี่นะคะถ้าใคร <coughs> อุ้ยขอโทษทีขอโทษขออภัยค่ะถ้าใครรู้นะคะว่าต้นแบบนี้กินได้ไหมหรือว่าเนี่ยแต่ว่ามีคนตัดนะคะทุกคนนี่เห็นไหมมีคนตัด เอาไปนะคะทุกคนแต่ฟ้าไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรนะคะเนี่ย คนเนี่ยเป็นก็จะเป็นแบบนี้นะแถวนี้เยอะเลยนะคะทุกคนเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับหวายฝรั่งเมื่อกี้ที่ฟ้าตัดเนาะ โอ้ยทุ่งหญ้าก็เขียวกระจีเลยค่ะอันนี้ก็เป็น อันนั้น ไอ้ ขี้เหล็กฝรั่งนะคะทุกคนขี้เหล็กหรืออีกชื่อหนึ่งชื่อภาษาเยอรมันฟ้าไม่รู้เหมือนกันออกเสียงไม่ถูกนะคะลืมไปนะคะเนี่ยเยอะเลยนะคะแถวนี้นะคะทุกคนเนี่ยแถวนี้เยอะเลย เนี่ยแถวนี้เยอะมากเลยนะคะทุกคน แถวนี้ผักจะเกิดเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยดูสิเนี่ยนะโอ้ยหน้าเป็นตาสะอ่อนเหลือเกินละ นู่นนะผักฝรั่งผักขี้เหล็ก หรือผักสะเดาน่ะนะ นู่นน่ะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้ฟ้าไม่เอานะคะทุกคน เพราะว่าฝนตกปีนี้หนูน่ะมีเรื่อยๆไปเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ย นี่ มีเรื่อยๆไปเลยนะนุ่น ยอดเป็นตาหน้าสะออนเนาะถ้าใครชอบกินเนาะมาเก็บเอาเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า คอมเมนต์มาหาฟ้าก็ได้ค่ะเดี๋ยวฟ้าจะพามาเดินมาเก็บเนาะเยอะมากเยอะจริงๆเยอะหลายหลวงปีนี้ นี่ค่ะ เจ้าฝรั่ง เยอะ มีเป็นคูไปเลยนะคะนี่ เขียวพลึดไปเลยนู่นนู่นยอดดอกแดงๆนู่น พลึดพลัดไปหมดเลยนะคะกินไม่หวาดไม่ไหวนะคะปีนี้นะ เนี่ยถ้าใครชอบกินเนาะ ถ้าใครชอบกินก็มาเด็ดแต่จุดสังเกตนะคะเขาจะมีจุดตรงก้านนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะมีจุดที่ก้านเขาก็จะมีจุดๆนะคะทุกคนถ้าเกี้ยงๆไม่ให้นะคะ นู่นเพื่อนๆเห็นกอประกาศข้างในนั่นไหม นั่นน่ะกอประกาศฝรั่งนู่นน่ะเห็นไหมกอเบลอเลยค่ะอยู่ข้างในรั้วนู่นเด้อจ้าพี่น้องนู่นนะ อุ้ยเป็นตาหน้าเก็บเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ฟ้าก็จะขอ ลาไปก่อนนะคะเพียงแค่นี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าฝนตกจังเลยนะคะทุกคนฟ้าก็จะเบนหน้ากลับบ้านแล้วนะคะฝนตกปลอยปลอยปลอยทั้งวัน ตัวเริ่มลงเม็ดหนาแน่นแล้วนะคะเพื่อนๆฟ้าก็จะกลับบ้านเนาะกลับบ้านไปทำอาหารเช้าให้ลูกนะคะเพราะว่าตอนนี้ ฟ้าออกมาฟ้าลูกฟ้ายังไม่ตื่นนะคะทุกคน ฟ้าก็เลยรีบออกมาเก็บผักให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะไม่มีมือนะคะทุกคนมือถือถุงจ้ะ bye bye นะคะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเพื่อนๆ FC ฟ้านะคะ ที่ เหนียวแน่นเนาะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ